ดูแลตัวเองแม่งเหมือนกันทุกอย่างเลย คือทุกอย่างปัจจัยภายนอกแม่งเหมือนกันทุกอย่าง แต่หน้าสองคนเนี่ยแม่งไม่เหมือนกัน กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของพี่หมอโอ๊ตนะฮะอ่ะวันนี้นะฮะก็เป็นคำถามที่แบบเจอในคลิปต่างๆของพี่หมอนี่แหละและคือถามเรื่องนี้มาเยอะมากๆมันคือเรื่องเกี่ยวกับ DNA นั่นเองนะฮะคือมีน้องอ่ะมาถามหลายคนว่าพี่หมอครับพี่หมอคะเคยได้ยินเรื่องที่เขาบอกว่าเฮ้ยเอา DNA ไปตรวจแล้วแบบจะสามารถแบบขุดเจาะหรือว่ารู้อะไรเกี่ยวกับร่างกายตัวเองได้เยอะขึ้นไหมจริงๆแล้วอ่ะต้องบอกว่าศาสตร์เรื่องนี้มันกำลังมาครับในยุคเขาเรียกว่าตั้งแต่ปี 2020 21 เป็นต้นมาเขาเรียกว่า precision medicine นั่นเองนะฮะมันคืออะไรก็คือมันเป็นการจะเข้าไปตรวจนะฮะคืออย่างเช่น สมรรถนะทางร่างกายนะครับหรือว่าเกี่ยวกับพวกการตอบสนองต่อพวกสารอาหารต่างๆใช่ไหมหรือว่าจะเป็นพวกกับแร่ธาตุทั้งหลายหรือกระทั่งเป็นเรื่องของตัวสภาพผิวหรือว่ายีนอะไรต่างๆเนี่ยไอ้พวกยีนพวกนี้มันจะพอบอกเขาเรียกว่า behavior ของเราได้ครับว่าเอ๊ะร่างกายเราเนี่ยมันจะเป็นยังไงเคยสังเกตว่าบางคนอ่ะเอ๊ะทำไมกินแล้วแบบกระบวนการเผาผลาญมันดีจังวะหรือทำไมคนเนี้ยหน้าไม่เคยเป็นสิวไม่เคยเป็นเลยทั้งที่แบบก็ไม่ค่อยดูแลตัวเองหรืออะไรอย่างเงี้ยอ่ะพวกนี้แหละครับเขาเรียกว่ามันฝังอยู่ใน genetic หรือว่าในยีนของเรานั่นเองนะซึ่งเราไม่รู้ไงว่าเราอ่ะมียีนอะไรยังไงบ้างเราก็เลยดูแลตัวเองไม่ถูกว่าเอ๊ะตกลงฉันควรไปโฟกัสอะไรตรงไหนบ้างอ่ะมันก็เลยเป็นเหตุว่ามันเลยสามารถตรวจหาในส่วนนี้ได้นะฮะซึ่งเราอ่ะจะต้องไปที่โรงพยาบาลก่อนนะซึ่งอย่างที่บอกยุคโควิดแบบนี้ไม่ค่อยน่าเสี่ยงที่จะไปโรงพยาบาลกันเท่าไหร่นะฮะมันก็เลยมีชุดตรวจแบบ take home เข้ามานะฮะอันนี้เป็นตัวอย่างตัวหนึ่งนะฮะอันนี้เป็นของ DNAcanvas นะฮะก็เป็นแบบ test kit ที่เขาบรรจุออกมาแล้วสามารถตรวจที่บ้านได้ตรวจที่บ้านนี่คือไม่ใช่ว่าหยอดปุ๊บปั๊บรู้ผลเลยไม่ใช่นะคือมันเป็นการตรวจแลบเองที่บ้านโดยใช้น้ำลายแล้วก็ส่งไปให้ทางแลบนะฮะของทางบริษัทเขาอะตรวจให้แล้วเดี๋ยวเขาจะส่งผลตรวจกลับมาที่แอปพลิเคชันของเราให้แล้วก็ดูผลตรวจได้เลยเดี๋ยวนี้แกะให้ดูจะอธิบายแล้วก็สาธิตไปเลยนะครับว่ามันใช้ยังไงอะไรข้างในนะฮะนี่พอ unbox ออกมานะครับนี่มันมีถุงนี่มีถุงให้1ถุงนะฮะอันนี้ก็คือเอาไว้บรรจุแหละเอาไว้ส่งกลับไปที่ตัวบริษัทนะฮะนี่นะข้างในมันจะมีตัวชุดตรวจแบบนี้1ชุดนะครับมีอะไรบ้างดูข้างในก่อน อันเนี้ยพี่หมอรู้อยู่แล้วแหละมันคืออะไรอันเนี้ยมันคือไอ้ที่เก็บน้ำลายของเรา แล้วถามว่าขั้นตอนการใช้งานยังไงเดี๋ยวขอแกะให้ดูกันแบบสดๆร้อนๆกันเลยนะฮะมันก็จะมีคู่มือมาให้นะครับคือเขาก็บอกวิธีอยู่ว่าขั้นตอนการทำอะไรยังไงนี่มีครบเลยฮะเดี๋ยวดูไปทีละขั้นตอนเดี๋ยวทำไปพร้อมๆกันเลยในขั้นที่1นะครับ how to collect your sample นะฮะวิธีเก็บตัวอย่างนะครับเขาบอกว่าให้งดน้ำงดอาหารมาก่อนนะครับงดสูบบุหรี่ด้วยนะครับแล้วก็งดการเคี้ยวหมากฝรั่งก่อนเก็บตัวอย่างเป็นเวลาอย่างน้อย30นาทีนะครับพี่หมอเว้นไม่นานละเรียบร้อยต่อมาครับผมขั้นตอนที่1เขาบอกว่าให้บ้วนน้ำลายให้ได้ปริมาตรระดับที่กำหนดไว้ถึงตรงไหน เห็นขีดไหมเขามีขีดให้ดูอยู่นะครับคือแล้วฉันต้องทำยังไงให้น้ำลายฉันออกมา ครับผมตอนนี้ก็คือ เรียกว่าได้น้ำลายมาเกินระดับมาเยอะเลยนะฮะมันเยอะเกินไปหรือเปล่าเนี่ยขั้นตอนต่อไปครับผมเขาบอกว่าปิดฝาให้ได้ยินเสียงคลิกของเหลวจะถูกบรรจุลงปิดฝาจนดังเสียงคลิก แล้วเดี๋ยวข้างในจะ ไหลลงไปข้างล่างโอ้นี่ไงนี่ไง นี่ครับพอปิดฝาดังคลิกปุ๊บไอ้เมื่อกี้มันมีน้ำยาอยู่ตรงนี้ใช่ป่ะมันก็โดนเจาะเว้ยแล้วก็เอามารวมกับน้ำลายของเราหมุนฝาเกลียวส่วนที่เป็นกรวยออกเพื่อเปลี่ยนเป็นฝาปกติ นี่ครับเขาให้ฝาปกติมานี่เดี๋ยวเราไขตรงนี้ออกนะฮะเราก็จะ นี่ครับเราก็ได้มาแล้วปิดฝาปิดให้แน่นนะฮะเดี๋ยวตอนส่งไปนี่หกไม่ได้นะเรียบร้อยครับผมนี่เขามีบาร์โค้ดเลยเรียบร้อยด้วย เขาบอกว่าปิดฝาหมุนเกลียวให้แน่นนะครับนี่ไงผสมสารโดยการพลิกกับหลอดไปมาอย่างน้อย5วินาทีนะครับแล้วก็ฝากกลวยเมื่อกี้ก็คือสามารถทิ้งได้เลย พอเสร็จแล้วนะครับก็ให้ติดต่อไลน์นะครับผ่านไปที่เจ้าหน้าที่นะครับเพื่อรับตัวอย่างกับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเรารอวันที่ได้ผลกลับมาแล้วกันนะฮะไม่รู้ว่านานแค่ไหนนะฮะก็เดี๋ยวถ้าเกิดได้ผลกลับมาแล้วเดี๋ยวจะเอามาทำคลิปนี้ต่อให้ละกันแต่ว่าน่าจะยาวอะคลิปเนี้ย โอ้โหว่องไวเหมือนโกหกฮะจากถ่ายในห้องตอนนี้มาอยู่ข้างนอกแล้วนานๆทีได้ออกมาบ้านนะครับอันนี้เป็นน้องของพี่หมอเองนะครับชื่อน้องอิง
สวัสดีครับ
นะครับ ฮะวันนี้เราจะมาคุยต่อกันเรื่องของ DNA เผอิญว่าตอนต้นคลิปอะพี่ถ่ายมาให้แล้วว่ามันเก็บ DNA อะไรยังไงอย่างเงี้ยคราวนี้เราอยากฟังความเห็นแบบคนนอกบ้างของพี่หมอรู้อยู่แล้วถามอิงว่าถ้าพูดถึง DNA แล้วอะองค์ความรู้ในปัจจุบันของเราตอนนี้คิดว่า DNA มันทำอะไรบ้าง
DNA น่าจะเอาไว้ตรวจว่าคนนี้กับคนนี้มีความสัมพันธ์อะไรกันหรือเปล่า อันนี้ในเบื้องต้นที่รู้มา
เราจะเห็นได้ตามละครนะฮะอันนี้ถูกต้องครับก็คือเราสามารถใช้ยืนยันระบุตัวบุคคลได้ว่าใครเป็นพ่อใครเป็นพ่อเด็กไหมเป็นแม่อันนี้ไหมหรือว่าแบบบางทีตั้มๆกันปุ๊บบอกเอ้าผมไม่ใช่พ่อเด็ก
ใช่
ตรวจ DNA ไหมอะไรอย่างนี้นะฮะหรืออันที่2จะเป็นเรื่องของนิติเวชแบบมีคราบเลือดคราบอสุจิอะไรอย่างนี้แล้วก็ตรวจยืนยันบุคคลอีกซึ่งสังเกตว่ามันก็ยังอยู่ในประเภทแบบยืนยันบุคคลซึ่งจริงๆแล้ว DNA ไอ้ที่เราเอามาใช้ยืนยันพวกเนี้ยมันเป็นแค่เสี้ยวเดียวครับไม่ถึง 1% ของประโยชน์ที่มันจะมีใช้ด้วยซึ่งในงานวิจัยเราค้นพบว่าใน DNA มีข้อมูลเยอะกว่านั้น DNA เราสายเกลียวเนี่ยมันสามารถบ่งบอกได้ลึกถึงขนาดว่าร่างกายของคนเราแต่ละคนมีแนวโน้มที่จะขาดอะไรเด่นอะไรหรือว่าร่างกายจะมีความเสี่ยงในการแพ้หรือกำจัดสารพิษอะไรอย่างนี้ด้วยไหมคือแต่ก่อนก็ยังไม่ค่อยรู้ข้อมูลตรงนี้แต่ว่าพอเรามีงานวิจัยสะสมมาเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะมีแปะลิงก์งานวิจัยไว้ใต้คลิปลองไปหาอ่านกันได้เกี่ยวกับเรื่องของ DNA นะครับแต่ว่าก็ใช้เวลาหลายสิบปีมากๆกว่าที่จะค้นพบว่าเฮ้ยมันมีอะไรอย่างเงี้ยซ่อนอยู่ใน DNA เราด้วยเหรอเคยสังเกตไหมว่า เฮ้ยเราอะกับเพื่อนเรานะดูแลตัวเองแม่งเหมือนกันทุกอย่างเลยกินก็เหมือนกัน skincare ก็ใช้เหมือนกันนอนหลับอะไรตื่นแม่งแบบคือทุกอย่างปัจจัยภายนอกแม่งเหมือนกันทุกอย่างแต่หน้าสองคนเนี่ยแม่งไม่เหมือนกัน
เนี่ยผมกับน้องอ่ะ ผมนอน4 ทุ่มน้องนอนตี 5ผมสิวขึ้นน้องหน้าเนียนกิ๊บ
นอน มันเลยเป็นปัญหาครับที่คนไข้มาถามพี่หมอเยอะมากว่าเอ้ยทำทุกอย่างที่บอกตรงนี้หมดแล้วอ่ะเงี้ยแต่ทำไมเราดูแลทำอะไรทุกอย่างแล้วปรากฏว่าสิวลดขึ้นเยอะซึ่งเขาค้นพบว่าเฮ้ยใน DNA ของเราอ่ะมันมียีนพวกนี้อยู่จริงๆนะเว้ยที่ทำให้แต่ละคนนั้นอ่ะมีความแตกต่างกันในด้านของร่างกายแล้วก็ภูมิข้างในด้วยดังนั้นในปัจจุบันนี้มันก็เลยมีการตรวจขึ้นมาอย่างของพี่หมอเงี้ยก็ตรวจของเป็น DNAcanvas แต่อย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วมันมีให้ตรวจหลายที่นะครับแต่ว่าของ DNAcanvas ก็มีชื่อมานานก็เรียกได้ว่ามีความน่าเชื่อถือแล้วก็ดูค่อนข้างจะตรงที่สุดแล้ววันนี้ผลออกแล้วอยู่ในมือถืออ่ะเดี๋ยวจะขึ้นจอเอาไว้ให้ทุกคนดูนะครับเดี๋ยวจะดูไปพร้อมกันกับน้องอิงนะครับอ่ะแทนตอนนี้ขึ้นบนหน้าจอนี้เลยนะครับก็จะเห็นว่าตอนนี้พี่หมอส่งไปแล้วมันก็จะมีแบบเลขกล่องอยู่นะครับ number ว่าเฮ้ยไอ้ที่เราตรวจไปอ่ะมันคือเบอร์ไหนอะไรยังไงผลตรวจ complete แล้วนะครับมันก็จะส่งมาทางแอปพลิเคชันของเราก็กดเข้าดูได้เลยอ่ะพอกดเข้าไปนะครับมันก็จะมีแยกหมวดนะครับมีเป็นไฮไลท์มี นี่เกี่ยวกับพวกน้ำหนักนะครับมี food nutrient นะครับแล้วก็ด้าน beauty ทีเนี้ยไฮไลท์อ่ะมันเป็นการสรุปแบบรวมๆภาพรวมเราไม่ต้องสนใจคิดว่าถ้าเอาละเอียดเรามาดูข้างในดีกว่าแล้วดูว่าตรงหรือไม่ตรงที่เอาน้องอิงมาถ่ายด้วยเพราะว่าจะให้มาเทียบไงว่าสิ่งที่เขาเห็นน่ะ พี่คิดเข้าข้างตัวเองไปหรือเปล่าว่ามันตรงหรือไม่ตรงอะไรประมาณนี้นะฮะถ้าเรามาดูในเรื่องของ
อ่า
weight management ก่อนนะครับเกี่ยวกับด้านน้ำหนักและการจัดการเกี่ยวกับพวกแบบ diet ของเราอ่ะเขาบอกพี่เป็น type ไหน meal type เขาบอกว่าพี่ควรจะกินแบบเป็น low fat diet ซะหน่อย ประมาณนี้ เขา
low fat diet คือต้องกิน fat น้อย
ประมาณนั้นคือเขาบอกให้กินสัดส่วนนะเขาบอกว่าคาร์โบไฮเดรตอะอยู่ที่ 35% โปรตีน 50% แล้วก็ไขมันแค่ 15% ประมาณนี้แต่ว่าอันนี้เป็นแค่กราฟคร่าวๆมาดูข้างในรายละเอียดดีกว่าครับเขาบอกว่าความเสี่ยงภาวะอ้วนนี่เขาเขียนอยู่แล้วว่าไม่เสี่ยงจริงไหมดูตัว
ๆเอาตรงไหนไปอ้วนพี่หมอ
เมื่อไหร่ไปอ้วน อยากรู้ว่าอ้วนไม่อ้วนจริงๆใช่ไหมนี่ทุกคนดูให้ดูขา
ขาเล็กกว่าผมอีก
<laughs> ดูขาขาเล็กแค่นี้เอาตรงไหนมาอ้วนตรงนี้คือเป็นกล้ามเนื้อแบบเน้นๆกระชับกระชับนะดังนั้นเขาบอกว่าก็อันนี้พี่เขียนเห็นด้วยว่าตรงอยู่เพราะพี่เป็นคนที่อ้วนยากมากนะครับ
ใช่ เมื่อกี้เดินตามหลังพี่หมอยังมองอยู่เลยพี่หมอขาเล็กจังวะ
<laughs> ทีนี้ต่อมาแนวโน้มที่จะไม่ทานผักครับ มีแนวโน้ม ใครติดตามช่องพี่บ่อยๆจะรู้ข้อนี้พี่เป็นคนพูดเองว่าพี่เป็นคนที่เกลียดผักพี่ไม่กินผักเลยแต่มีแนวโน้มไม่ได้หมายความว่าพี่ไม่กินเลยกินบ้างขึ้นกับแฟนถ้าแฟนให้กินพี่ก็กินแต่ถ้าให้เลือกไม่พี่จะไม่สั่งนะฮะนั้นทุกคนจะรู้ดีทุกคนในช่องตรงกันนะ2ข้อนะอันต่อมาครับผมแนวโน้มทานอาหารรสหวานความไวต่อน้ำตาล ดูมันทำหน้ายิ้มออกมานี่เขาบอกว่าคนที่มีความไวต่อน้ำตาลจะสามารถรับรู้ถึงรสชาติหวานได้ดีอ๋อ หมายความว่ากินแค่นิดหน่อยๆพี่ก็รับรู้ถึงความหวานได้แล้ว ดังนั้นมาโยนต่ออันต่อมาครับคือพฤติกรรมติดหวานไม่ติดหวาน
เลยไม่อ้วน
ก็เกี่ยวใช่เลยไม่อ้วนเฮ้ยซึ่งอันนี้จริงมากทุกคนน่าจะพอรู้ว่าพี่หมออ่ะเป็นคนถ้าเป็นคนติดตามอาจจะไม่ค่อยรู้ลึกแต่ถ้าคนใกล้ชิดพี่หมออ่ะจะรู้ว่าพี่หมอไม่กินเหล้ากาแฟของหวานทุกชนิดผักผลไม้ ไม่กินเลยนี่พฤติกรรมครับอิ่มยากก็ถ้าไปดูใน Facebook พี่นะครับจะมีซีรีส์ หิวต้องกินนะฮะอันต่อมาครับอิ่มยากด้วยใช่
หิวง่ายด้วย
หิวง่ายใช่หิวง่ายก็กินตลอดถ้าเกิดดูดึกๆอ่ะมันเลยมีซีรีส์หิวต้องกินไงเนี่ยเห็นป่ะอันต่อมาก็จะบอกว่าเครียดแล้วกินก็ต่ำนะครับตามใจปากไหมไม่กินจุบจิบไม่ใช่นิดหน่อยนี่คราวนี้ต่อมานะครับเมตาบอลิซึมปกติครับใช่แล้วก็ต่อมาการลดไขมันสะสมโอ้โหอันนี้สิลดง่ายครับผมพี่หมอเป็นคนที่อ้วนยากและลดก็ง่ายด้วยนะฮะแต่ว่าต้องระวังเขาบอกว่าการเกิดน้ำหนักโยโย่ก็จะง่ายด้วยเหมือนกันเฮ้ยจากนั้นถามว่าในหมวดของ diet พี่ว่าค่อนข้างตรง นะถือว่าดีต่อมาเรื่อง food ครับผมเรื่อง food โอ้โหอันนี้ครับแอลกอฮอล์การตอบสนองต่อคาเฟอีนตอบสนองมากดังนั้นอย่างที่บอกตอนต้นพี่ไม่กินเหล้ากาแฟไม่กินเลยพวกนี้อ่ะต่อมาโอ้โหพี่ไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับย่อยนมยากไหมไม่เสี่ยงต่ำแพ้กลูเตนไหมไม่แพ้ถั่วไม่แพ้อีกนะครับดักจับสารพิษได้ดีใช่นะครับซึ่งมันก็จะมีผลต่อเรื่องของการแพ้อะไรต่างๆด้วยดักจับสารพิษ
อืม
อะไรพวกนี้นะครับการกำจัดสารอนุมูลอิสระได้ดีไหมก็ได้ก็ดีอีกอย่างเงี้ยมันก็ทำให้ส่งผลมาเรื่อง diet ด้วยงานเรื่องความอ้วนเมื่อกี้มันจะล้อกัน
ก็คือตอนนี้ทุกคนอิจฉาพี่หมอแล้วกินก็กินได้เยอะ
<laughs> กินได้เยอะ
กำจัดก็กำจัดดี
ไม่อ้วนแต่เมาง่ายไง
โรคก็ไม่มี
มาดูวิตามินมากดีกว่าวิตามินส่วนใหญ่พี่อยู่ปกติครับยกเว้นพวกกลุ่ม B6 กับวิตามิน E อาจจะต้องการมากกว่าปกตินิดนึงก็อย่างทั้ง B6 ทั้ง E อ่ะเอาจริงๆอ่ะทั้งคู่อ่ะมาจากพวกอาหารประเภทธัญพืชพวกผักผลไม้ซึ่งพี่ไม่กินอยู่แล้วก็ประมาณนี้ mineral ครับเกลือแร่นะครับอยู่ในผักผลไม้เช่นกันนะฮะขาดอะไรบ้างขาดแคลเซียมนะครับไม่กินนม <laughs> ไม่กินนมเลยนะฮะนี่ก็เสี่ยงขาหักคือพี่เป็นคนที่กระดูกกระเดี่ยวก็ ก็ปวดหลังอันนี้จริงไหมถามอิงตอนที่พี่ไปตรวจพี่บ่นปวดหลังบ่อยมาก
จริงต้องจนคลินิกเขาต้องซื้อเตียงมาเพิ่มอ่ะ
ใช่เตียงไฟฟ้าเนี่ยคือเวลาพี่ตรวจไปอ่ะพี่จะแบบบ่นออกว่าโอ๊ยแม่งเอ้ยปวดหลัง อะไรอย่างเงี้ย
เออ
อันอื่นก็ดูปกติดีมีขาดแคลเซียมแมกนีเซียมโอเมก้า3ฟอสฟอรัส พวกนี้ก็อยู่ในแบบพวก ธัญพืชผักผลไม้ทั้งนั้นเลย นะ
แต่ถ้ากินแซลมอนก็ทดแทนได้
ใช่มีโอเมก้า3เนี่ยนะยังมีในพวกแบบปลาทะเลอยู่
แต่ว่าถ้ากินอย่างเดียวมันก็ได้ไม่ครบใช่ไหมพี่หมอ
ใช่จริงๆเราก็ควรกินอาหารให้หลากหลายนะครับแต่ถ้าเกิดกินอาหารไม่หลากหลายเราควรแก้ปัญหาด้วยกัน
ซื้อกิน
ถูกต้องซื้อกินไม่ใช่1,500แถวข้างทางนะไม่ใช่ไม่ได้ซื้อกันนั้นหมายถึงว่าซื้อวิตามินเสริมพี่บอกเคยพูดแล้วว่าถ้าเกิดสมมุติไม่ใช่ผู้ป่วยติดเตียงขนาดกินอะไรไม่ได้เลยก็ไม่จำเป็นต้องเสริมแต่ถ้าเกิดเป็นคนที่เลือกกินมากๆคือแบบไม่กินผักผลไม้ไม่กินหาเหี่ยวไม่กินนั่นกินนี่อย่างเงี้ยก็ควรเสริมวิตามินเข้าไปนะฮะนี่ก็ถือว่า2หมวดนี้ก็ค่อนข้างตรงอยู่นะน่าทำเป็นเล่นไปเอาต่อมาครับ beauty ดูซิจริงไม่จริงเขาบอกริ้วรอยปกติครับตอนนี้หน้าอายุเท่าไหร่34 นี่ครับนี่คือหนังหน้าคนอายุ34นะฮะ แล้วก็ไวต่อแดดไหม ไม่สิวผิวคล้ำอะไรอย่างเงี้ยลองดูเทียบไม่รู้กล้องเห็นมั้ยนะ
ผมถือว่าขาวไหม
ก็ขาวอิงก็ขาว
แต่พี่หมอขาวกว่า
<laughs> แล้วก็มีอะไรอีกผิวแตกลาย แตกไหมไม่รู้แต่ตอนนี้รู้ว่าแขนขานี่ เป็นลายรอยเล็บแมว <laughs> แล้วส่วนใหญ่ไม่เกี่ยวนะ
พี่หมอต้องลองอ้วนดูใช่ไหม
แต่พี่ไม่อ้วนเนี่ยคือพี่กินแล้วพี่ยังไงก็ไม่อ้วนสักทีอยากอ้วนมากเลยฮะแผลเป็นนูนปกตินะผิวปกส้มก็ปกติไม่ได้เป็นนะครับแผลเป็นนูนก็คือพวกคีลอยด์นั่นเองเวลาเป็นแผลแล้วเป็นแผลนูนๆไหมอันนี้มีผลนะฮะเฮ้ยยีนคีลอยด์นี่มีผลจริงบางคนเป็นแผลเล็กแผลน้อยอ่ะคือปูดหมดเลยคนไข้หลายคนที่มาฉีดคีลอยด์กับพี่ก็มีปัญหาเรื่องนี้อยู่ต่อมาการกำจัดสารอนุมูลอิสระอ้าวในส่วน beauty ดันต่ำแต่อันไม่
อันนี้พวกกำจัดอะไรเกี่ยว
เขาเรียกว่าผื่นแพ้ ผิวมีผงมีผดอะไรไหมอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดจริงๆของพี่เป็นคนที่ไม่ค่อยมีสิวแต่ถามว่าผดมีไหมมีถ้าเกิดเป็นคนที่ผิวค่อนข้างแห้งแห้งด้วยมีอะไรอีกนี่ไงเขียนแล้วผิวแห้งสูง ผิวผมบางหัวล้านเฮ้ยจริงวะอันนี้ไม่ชัวร์ ทุกคนดูก่อน เฮ้ยเราก็ไม่ล้านขนาดนั้นนะมันก็ยังพอมีอยู่มันยังไม่ล้านขนาดนั้นแล้วก็มีอะไรอีกสิว เส้นเลือดขอด สังเกตขาตัวเองเลยเส้นเลือดขอดปกติอยู่ตามขานะฮะแต่ว่าโอเคดูแล้วยังไม่ค่อยมีเท่าไหร่แต่เรื่องสิวอะพี่ไม่ค่อยเชื่อเพราะว่าพี่เป็นคนที่สิวขึ้นน้อยมากแต่ก่อนอาจจะขึ้นเพราะเคยแพ้น้ำถ้าเป็นเรื่องผิวแพ้ง่ายพี่ค่อนข้างยอมรับแต่ว่าเรื่องสิวอาจจะเพราะพี่เป็นคนดูแลตัวเองไหมไม่ <laughs> ก็ไม่ค่อยใช้ผลิตภัณฑ์สกินแคร์อะไรเลยใช้เมื่อจำเป็นเท่านั้นคือถ้าเกิดสิวไม่ขึ้นพี่ก็ไม่ใช้ประมาณเนี้ยแต่ว่าเรื่องการล้างหน้าระหว่างวันพี่ล้างบ่อยมากพี่เป็นคนที่ไม่ใช้เจลล้างหน้าเลยน้อยมากถ้าไม่ได้แบบไปบุกตะลุยแล้วแบบเจอฝุ่นถ้าออกไปข้างนอกส่วนใหญ่จะใช้เจลล้างหน้าแต่ถ้าเกิดสมมติอยู่แค่บ้านหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่จะไม่ค่อยได้ใช้พวกนี้เลยก็ถือว่าสามหมวดนี้ก็ถือว่าตรงใช้ได้อยู่นะก็ทำเป็นเล่นไปนี่อันต่อมาครับเขามีหัวข้อ My Match ด้วยนะครับก็จากผลเมื่อกี้แหละเขาก็จะบอกว่าเฮ้ยถ้าเกิดเป็นแบบพวก skincare supplement ingredient หรือว่าร้านอาหารอย่างเงี้ยที่แบบเราควรจะ match กับอะไรบ้างนะครับเขาก็จะมีเขียนหมดเลยอะไรประมาณนี้ก็อันนี้เป็นข้อดีของทางแอปพลิเคชันเขานะครับก็ใครใช้ก็ลองเข้าไปเล่นดูได้นะครับว่าเอ้ยตัวเอง match กับอะไรเป็นไงบ้างฮะวันนี้อัปเดตนะครับเกี่ยวกับเรื่องของ DNA นะครับว่าปัจจุบันนี้เทคโนโลยีมันไปค่อนข้างไกลแล้วนะครับมันไม่ได้แค่เอาเฉพาะยืนยันบุคคลอย่างเดียวแต่มันสามารถทำให้เรารู้เกี่ยวกับร่างกายข้างในของเราเองได้ด้วยนะครับแล้วก็ส่วนทางด้าน service ของแต่ละแอปนะครับก็ลองไปดูกันแล้วกันนะครับแต่อย่างของ DNA Canvas ก็ถามว่าดีไหมก็ดีนะสำหรับบางคนที่แบบใช่บางที่ตรวจให้อย่างเดียวว่าคุณขาดอะไรคุณนี้อะไร
อ่า
ไม่บอกวิธีแก้ไม่บอกว่าคุณอะต้องไปแบบเหมาะหลีกเลี่ยงอะไรใช้อะไรไม่บอกอะไรเงี้ยอย่างนี้ก็
แต่อันนี้เขาแนะนำ
เขายังมีแนะนำยังบอกอยู่ก็ถือว่าดีสำหรับคนขี้เกียจไปหาข้อมูลนะฮะแต่เมื่อกี้พี่หมอไม่ได้โชว์ตรงนั้นเพราะว่าเดี๋ยวกลัวจะผิดกฎของแพทยสภาเดี๋ยวหาว่าเราขายสกินแคร์นะฮะไม่ใช่นะฮะโอเคถ้าเกิดใครคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะฮะพี่หมอปล่อยคลิปทุกวันพุธเวลา 5 โมงเย็นแล้วก็วันเสาร์ตอนเที่ยงนะครับแล้วก็น้องอิงตอนนี้ก็
กำลังจะเปิดช่อง
กำลังจะเปิดช่องด้วยเหมือนกันนะครับ
ใช่ครับฝากช่องด้วยนะครับทีวูดอิงครับจะเป็นช่องเป็นลูกข่าย
เป็นลูกข่ายคือเขาเรียกว่ายังหาตัวเองไม่เจอเดี๋ยวให้พี่หมอ
เป็น
train ก่อนโอเคครับวันนี้พวกเราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนครับไว้เจอกันในคลิปหน้าสวัสดีครั บ